เท่าไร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  คำเตือนน้องเกียวว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยจ้าเด้อ จุก สวัสดีจ้ามาพบกับน้องเกียวเดี๋ยวควายอีกเช่นเคยด้วยจ้าเด้อวันนี้กลับมาในเกม หมาป่าและหนูหน่อยหมวกแดงด้วยจ้า bet ขั้นต่ำอยู่ที่1บาท50สตางค์เท่านั้นจ้าเนาะแล้วก็ bet ขั้นสูงสุดอยู่ที่15,000แพงแห้งเนาะจ้าเนาะซึ่งน้องเกียวมีอยู่แค่6,000นึงเนาะกับ bet ไปน้อยๆดีกว่าจ้า120บาทเนาะจ้าเนาะ105บาทจ้า ซึ่งเกมนี้เนาะน้องเกียวมาเพราะว่ามีคน request ทาง direct มาว่าอยากเบิ่งเกมนี้เพราะว่ามันน่าฮักเนาะจ้าเนาะเขาก็เลยมา bet ให้เบิ่งโดยเอาเงิน ความรวยและเงินฟรีๆของน้องเกียวนะจ๊ะมาเล่นในเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่จ้ะว่าเกมนี้สิได้ตังค์เยอะบ่จ้ะไปเลยไปเลย ซึ่งฟังก์ชันเกมนี้นะจ๊ะเนาะเป็นเกมที่แข่งเป่ายิงฉุบระหว่างสองฝั่งคือหมาป่าและก็หนูน้อยหมวกแดงจ้าซึ่งถ้าใครได้ครบพลังครบเยอะกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไปเนาะจ้ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงโบนัสจ้าตอนนี้ก็อยู่ที่99เท่ากันนะจ๊ะ อ๋อเขาบอกว่าถ้าได้18 win เนี่ยถือว่าแบบเป็นช่วงโบนัสแบบแตกดังแห้งมากแตกดังบุ๊บุ๊อย่างนี้เลยจ้ะตอนนี้นะมา203บาทจ้า อยู่ที่เก่าๆเท่ากันเออ big win ด้วยจ้ายูสึกกระได big win แล้วนะจ๊ะเท่าไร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 1,165บาท50สตางค์จ้าไปต่อเลย ตอนนี้มาปลาอยู่ที่11คะแนน น้องนุ่นในบุเดได้ที่7คะแนนจ้ะ แอบเชียร์หมาป่าเพราะว่าหมาป่ารอนะจ๊ะในเกมนี้เนาะลายเซ็นแบบมวยมวยนะจ๊ะเนาะแบบคาวาอิเดซิโออย่างนี้เลยนะจ๊ะ มาที่9คะแนน10คะแนนเท่ากันละได้10คะแนนต่อ8คะแนนแล้วจ้ะเนาะตอนนี้นุ่นในบุแดงมาแล้วนะจ๊ะ10คะแนนต่อ8จ้ะเดี๋ยวว่ามาพอแตกนะจ๊ะไปเลย เดี๋ยวว่าไม่แตกมาจ้ะ52บาทนะจ๊ะเนาะเมื่อกี้แต่ว่าอีกจ้าดอกใหม่มาแตกอีกแล้วจ้า เดี๋ยวบอได้มา157บาทจ้า ได้บอได้มา105บาทจ้ะตอนนี้หนูน้อยบุกแดงอยู่ที่10พลังนะจ๊ะ มาปลาได้มา9พลังจ้ะตอนนี้เก่าเท่ากันแล้วได้10อีกแล้วจ้ะฝั่งหนูน้อยบุกแดงจ้ะต่อไปเลย ได้เจแตกเจ ได้มา157บาทจ้ะจากตีนมาปลาจ้ะ มาปลาได้9คะแนนเท่ากันแล้วกับหนูน้อยหมวกแดงจ้ะต่อไปเลยจ้ะ35บาท โยได้ไว้มา2ตัวแตกไปแล้วเนาะได้ก็7บาทเนาะเมื่อกี้ได้เท่าใดก็มองประทันนะจ๊ะเอ้ยซื้อเนาะได้มา52บาทจ้ะ มาปลาได้11คะแนนจ้ะตอนนี้หมอปลากำลังจะกดหนูหน่อยหมวกแดงจ้ะแต่ คงเพียงสีได้จ้ะเนาะ52บาทต่อจ้ะต่อ ได้มา9คะแนนเท่ากันจ้าตอนนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าฝั่งใดสิเป็นฝ่ายชนะและจะเข้าสู่ช่วงโบนัสไปจ้ะ โย ได้ปะ ได้มา9คะแนนเท่ากันแล้วจ้ะ ซึ่งฟังก์ชันเกมนี้เนาะก็ได้แบบมันจะให้แบบ2ต่อคือแบบเงินข้างในของเกมอยู่แล้วกับเงินพลังคะแนนของหมาป่าเนาะจ้ะถ้าเข้าสู่ช่วงโบนัสมันก็จะแตกหนักหน่อยเขาบอกมานะ แต่มาเบิ่งกันว่าสิแตกหนักขนาดไหนเนาะจ้ะ ได้บ่ บ่ได้เนาะรอบนี้ ตอนนี้อยู่ที่เก่าคะแนนเท่ากัน10พลัง10แล้วเข้ามา มือหน่อยหมวกแดงเป่าช้าแต่ก็ได้คะแนนมาจากตอนนี้10ต่อ8คะแนนนะต่อไปต่อไป11ต่อ7คะแนนจ้ะตอนนี้ ไอ้8นะจ๊ะเงินบ่แตกนะเลยแต่พลังมันมากเนาะ11ต่อ7นะจ๊ะมาป่ารออยู่ได้อย่าว่าป่าให้น้องคนนาฮาแบบอย่ามีหน้าไส้อยู่สิเลยนะจ๊ะ เอ้ยอุ้ย12ต่อ6แล้ว12ต่อ6ได้บ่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 14ต่อ6สูมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะเข้าสู่ช่วงวันนั้นแล้วสูได้บ่ได้บ่ ยอมให้หน่อย15ต่อ3ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแตกอีก262บาทอ่านมาท่านน้องจริง ได้บ่เดี๋ยวอีกน้อยนึงเถอะอีกน้อยนึงน้อยนึงให้น้อยให้แน่ให้เถอะนะให้ละ50ให้เถอะนะเขาแล้ว52บาท ขอเข้าสู่ช่วงโบนัสเถอะเข้าแล้ว66แล้ว16แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง17ละสูอีกน้อยนึงใจเย็น ใจเย็นเกี่ยว ขับบ่ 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 ขับบ่จะขับบ่ สิขับบ่ อีกคะแนนเดียวเท่านั้นอีกคะแนนเดียวเท่านั้น อีกคะแนนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวบ่ มาเถอะได้แล้วจ้ะ ถือว่าสวยงามแต่ตอนนี้หมาป่าได้ซื้อช่วงโบนัสแล้วจ้ะหมาป่าสีแดกน้องแล้วไม่นะ อย่าเอาเงินฉันไปเอาพิษเกมแล้วจ้ะเนาะตอนนี้เราปอยิงชุบจ้ะน้องบัดกันว่า50ปอสนาบอเลือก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  กันไกลไป เฮ้ยแพ้เนาะสูเอ้ยไม่นะหลอดที่สองจ้ะหลอดที่สอง เลือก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 กระดาษไป ไอ้ยชนะ ได้หาพี่จำเป็นมาอีกมาอีกเท่าใดเท่าใดเท่าใดเอาใดดีนะ อ้อก่อนไปจ้า ชนะเอ้ยได้วิ่งจ้าเป็น10พี่สปินสวยงามไปเลยมาปะ ปลอมเป็นยายจ้า ไปเลยแดกเลย แดกเลย เลือกเลือกเฮ้ย ได้บ่ได้บ่ ได้แปดแปดเหลืออีก8รอบนะจ๊ะเลือกไปมาป้า เดี๋ยวบอ แต่กราฟิกมันสวยนะเนี่ยมันเป็นเหมือนอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยแบบหมาป่าปลอมเป็นคุณยายจะแดกน้องหนูหน่อยหมวกแดงเนาะจ๊ะแต่หนูหน่อยหมวกแดงก็น่าฮักเนอะแต่ก็แอบเสียดายหนูหน่อยหมวกแดงแพ้ไปเนาะจ๊ะแต่เขาก็ได้โบนัสจากหมาป่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวบอบ่ได้เนาะจ๊ะไปต่อไปต่อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป บ่แตก เอ้ยแตกเลย232 บาทเลยจ้ะ ได้บ่ได้บ่ อีกก็ บ่ได้จ้า เอ้ยได้อยู่10 บาท ซื้อมาม่าได้ห่อหนึ่งอยู่ ได้บ่ได้บ่ บ่ได้นะเอ้ยได้อยู่315 บาทถือว่าสวย คุณยายเลือกจากคุณยาย ได้บ่ เอ้ยได้อยู่10 บาท ซื้อมาม่าได้สองห่อแล้ว ได้บ่ ได้บ่ ได้105 บาทจ้าถือว่าสวยงามรัดพี่สปินแล้วได้จ้าได้รอบนี้นะจ้า แล้วเท่าไหร่ อ้ายยังมีน้ำใจอยู่ แตก big win 304 542 บาทช่วง big win นะจ๊ะช่วงโบนัสนะจ๊ะ ก็ถือว่า wolf win นะจ๊ะเนาะจ๊ะเป็นแบบหมาป่าชนะได้มา1,417 บาท50 สตางค์นะจ๊ะ จากเกมนี้เนาะจ๊ะเนาะก็ถือว่าโอเคเป็นเกมที่น่ารักเกมหนึ่งด้วยเกมหมาป่ากับหนูน้อยหมวกแดงนะจ๊ะจากค่ายที่ดีค่ายเดิมนะจ๊ะถ้าใครอยากลองไปเล่นก็ลองไปเล่นเบิ่งก็ถือว่าเป็นเกมเก่าแต่ก็ยังเป็นเกมที่ดีอยู่นะจ๊ะเนาะก็ได้มาถือว่าได้กำไรมาหน่อยนึงย่อแยะย่อแยะ100 กว่าบาทแต่ก็ถือว่าได้ทุนคืนด้วยล่ะสูถ้าใครอยากลองไปเล่นก็ลองไปเล่นเบิ่งนะจ๊ะ แน่นอนว่าน้องเกียวนั้นขอโตก่อนนะจ๊ะเนาะไปเล่นเกมอื่นแล้วเกมนี้ก็ถือว่าเอามาเล่นให้เบิ่ง น้อยๆก็พอแล้วเนาะจ้ะขอลาตัวไปก่อนบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า